ครับ ถ้ากด sub ยังไม่พอกดไลค์และกดแชร์ไว้ด้วยครับ อ้อเกือบลืมครับ ระบบเบรกนี่ก็หมั่นตรวจสอบหน่อยนะครับ พอๆกับตอนดูน้ำหม้อน้ำกับน้ำมันเครื่องเลยนะหม้อลมเบรกนี่ดูนะครับลดลงเกินครึ่งนี่ไม่ดีแล้วนะ วิ่งเร็วๆนี่เบรกแรงๆเอาไม่อยู่นะครับ หรือลองเหยียบเบรกตอนอยู่เฉยๆถ้ามันมีเสียงฟี่ฟี่เนี่ยคือ เบรกต้องมีรั่วแล้วเป็นตามดแล้วนะเขาตรวจสอบด้วยนะ รถสภาพดีๆดูเรียบร้อยสะอาดสะอาดแบบนี้เนี่ยได้อย่างคันนี้นี่มันก็ ไม่ได้หากันได้ง่ายๆนะครับเรียกว่าท่าน ไม่ต้องประเมินสภาพภายนอกกันแล้วนะไปดูรายละเอียดกันอย่างอื่นอีกต่อไปได้เลยทีเดียว เพราะถ้าได้รถมาแล้วมันเป็นรถสภาพเดิมเครื่องเดิมเราก็ดูแลบำรุงรักษากันไปตามมาตรฐานมันนะครับแต่ถ้าเกิดไปได้รถที่เปลี่ยนเครื่องยนต์มานะครับในเมืองไทยก็นิยมใช้กันอยู่ 3-4 บล็อกนะ 1J 2J RB D นะครับ 1UZ นะ660 เทอร์โบเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ4บล็อกประมาณนี้นะครับแล้วแต่ขนาดของรถนะถ้าไซส์ซีดานมาตรฐานทั่วไปก็ 1J เครื่อง 2,500 นะสำหรับเครื่อง 2,500 นะก็ซีดานรุ่นใหญ่หน่อยนะถ้าเป็น RB D ก็จะเป็นเครื่อง 2,000 cc นะครับก็ไซส์มาตรฐานทั่วไปที่เขา นิยมใช้กันนะ ดูแลไม่ยากเย็นเลยครับช่างไทยก็เก่งมากซะด้วยนะครับอะไรขาดตัวไหนกลิ้งเดียวนะครับไม่ว่ายี่ห้อไหนนะหาได้ครบเลยแหละ สภาพแบบนี้นะทั้งดูดีแล้วก็ภูมิฐานนะใช้ติดต่องานก็ได้นะครับเลิกงานก็แวะเที่ยวพักผ่อนวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ออกวิ่งไปท่องเที่ยวได้ไกลๆ ไม่คุ้มจะไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ Facebook Marketplace มีแต่สินค้าดีๆของดีๆมาให้ท่านเลือกชมทุกวันนะครับ